คือบ่มัดผมมื้อนี้
ยางอยู่เรือน
ยางอยู่เรือน ยางอยู่เรือน เว้าเรื่องยางนี่บ่ยากเด้อ ฮะดี เอา อืมตัวนี้มันกินผมตัวนี้ มีแบบกินผมแบบบ่กินผมอีกเด้ <laughs> นี่เด้นี่ มัดเป็นบ่
เป็น
ว่าก็ส่ำผู้หญิงคือกันเด้นี่นะส่ำผู้หญิงผู้หญิงได้มัดผมแต่ละมื้อนี่ นี่ <laughs> เออแต่ละมื้อต้องได้มัดผมซะก่อนเลยพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อก็ได้เนาะ จั่งได้ออกมาเวียกมางานก็ได้ <laughs> เออเห็นบ่มีบีอยู่บ่ล่ะ อ่ายังแต่บีแล้วว่าบ่ได้ถือมา อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
คันบ่มีสองอันมันต้องใส่แบบนี้ ถ้ามีสองอันมันมัดนำทางหน้านำ
สบายดีเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนคือเก่าเนาะ มาพร้อมน้องเตี้ยคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
โดย อ่ามากับทางลูกสาวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เดินทางเข้ามา เบิ่งเฮือนเบิ่งซานน้องเตี้ยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะแต่ว่ามามื้อนี้
ช่างบ่มา
ช่างบ่มา
โดย
ผิดบังอย่างแฮงเลย
โดย
อ๋อโธ่ เว้าคือบ่ฮู้อีกล่ะ เว้าคือบ่ฮู้
เอ้า เรายังบ่ได้บอกเจ้า
เจ้าเจ้าคือบ่บอกว่า เออ <laughs> เออเจ้าฮู้บ่ว่านี่
อื้อ
ฮู้
โดย
อืมแต่ว่าบ่ได้บอกว่า <laughs> ช่างบ่มา อ้าวเอาอีกแล้วพี่น้องเนาะ อ่า มามื้อนี้โดด ช่างบ่มาพี่น้องเนาะ อ่าโธ่บ่าวชื่อน้ำแข็งอ่าน้ำแพ็ค อ่า ก็คือสิ ก็คือสิบ่ได้ เอานั่นดอก สิได้เอา
เอามาคืน
เมื่อคืนเนาะ อ่าเมื่อคืนพี่น้องแล้วก็ อ่า เอาเมื่อคืนแล้วก็บัดนี้ คันคือว่ามามาก็ซื้อเอาใหม่เนาะ
โดย
เออ คันสิฝากไว้ก็ พี่น้องมัน อ่าไหนเนาะเราสร้างเพิ่นบ่มาถ้าให้เพิ่นอยู่แล้วเราจั่งให้นะ เพิ่นไปไสซะเกาะน้องเตี้ยคือบ่คือคือบ่มาอีกล่ะ เจ้ารู้อยู่บ่เพิ่นบอกอยู่บ่วาน
บ่
บอก
โดย
เพิ่นไปไส
ดำนา
ดำนา
ก็บ่แม่น ไปเรือนน้องส้มโอ
อ้าวแม่นบ่
โดย
เออ ไปเฮือนน้องส้มโอติ
โดย
เพิ่นไปเฮ็ดอยู่พุ่นอีกบ่
โดย
อ้าว เออ บ่าวก็บ่ได้ฮู้ได้นี่พี่น้องเนาะว่าแล้วคือว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกว่าสิไปเฮือนน้องส้มโอ
โดย
ไปขึ้นโครงหลังคาอยู่พุ่นอีกบ่
โดย
อ่า
ไปเฮ็ดอยู่พู้นอีก
อ่า บ่แสนก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอเพิ่นหรือว่าเพิ่นไปขึ้นโครงแบบใดล่ะขึ้นโครงก่อนบ่เพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดหยังก่อนนี่
เพิ่นไปก่อเรือนน้องส้มโอ
แม่นบ่
ก่อ
เจ้าฮู้นำไผ
สร้างบอก
ช่างบอก
โดย
บอกว่าสิไปก่อ
โดย
ไปก่อเลยนี่
โดย
บ่
ไปอีหลี
อ่า ไปก่อเลย
เอ้าคือว่าเรือนน้องส้มโอก็ตั้งเสาเดะ
เออตั้งเสาแล้วแต่ว่าโครงทันได้มีโครงหลังคายังบ่ทันได้มีเด้
สองชั้นหรือชั้นเดียว
อืมชั้นเดียว
มันต้องเฮ็ดโครงหลังคาบ่
อืมต้องเฮ็ดโครงหลังคาก่อนมุงหลังคาก่อนฮ่าพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้ว่าทางบ่แสนว่าสิเข้ามาอัปเดตเบิ่งเนาะทางช่างเพิ่นเกี่ยวเพิ่นสิขึ้นสิยั่วสิหยังหั้นนะพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะถ้าเพิ่นมาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าสี
ดักแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อ
อ่าสีเพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกอะนะว่ามาหรือบ่มาบ่แสนก็บ่ได้โทรถามเพิ่นมื้อนี้นึกว่าพอดีว่ามามาเวียกเนาะมาเวียกอันแต่เวียกเรือนของทางอันน้องจ้อยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็เดินทางเข้ามาเรือนน้องเตี้ยเนาะว่าสิเข้ามาจอบเบิ่งอ่าแล้วก็อัปเดตซื้อน้ำซื้อในมาให้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าน้องเตี้ยก็บ่บอกว่าว่าแสนเนาะ <laughs> ก็ อาจารย์ฮู้ตั้งมาพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอามีแต่ว่าบ่เป็นหยังเนาะอ่าได้มาแล้วก็ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำกันเลยเพราะว่าวานนี้น่ะมาค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าภาพบรรยากาศก็คือสิบ่ปานใดเนาะมันแบบมันมืดแน่นะอ่าคือมื้อนี้ว่าแสนมานั่นสิตอนแรกน่ะว่าสิเข้ามาถามช่างว่าไม้ปูแป้นนี่เอ้ยไม้ไม้แป้นปูนี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิเอาอ่าอ่าจักแผ่นเนาะจักแผ่นแล้วก็กับบ่แสนก็สิเข้าไปหลังจากที่ว่าออกจากนี่ก็สิเข้าไปถามเบิ่งก่อนว่าไม้ไม้แป้นที่ว่าทางแบบว่าทางพระอาจารย์เพิ่นบอกชื่อมาอยู่แต่ว่าบ่แสนจำบ่ได้แต่ก็สิบอกเพิ่นว่าไม้แป้นอ่าคล้ายเคียงคือไม้เซลล่าอ่านี่มีบ่อ่าแบบปูหั้นนะอ่าแบบปูแบบปูพื้นเนาะมีบ่แล้วก็ราคาเท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าไม้แป้นไม้แป้นกับอ่าไม้อัดนี่ไม้แป้นไม้ไม้แป้นอันอันปูนี่นะบ่แซ่นก็บ่จักชื่อโอ้ยเนาะโอ้ยบัดนี้ต้องจดชื่อไว้เด้อแบบนี้เนาะน้องเตี้ยเนาะ <laughs> อ่าว่าราคาต่างกันส่ำใดหั้นนะไม้แป้นแล้วก็ไม้ที่ว่าเราสิไปถามนี่อันใดสิแพงกว่ากันเนาะอ่าคันว่าอันใด แพงกว่ากันก็ อันใดถูกอันใดแพงกว่ากันก็เอาตัวถูกบ่น้องเตี้ยเอาตัวถูกเนาะ
เลย เลย
เอาไม้แป้นเนาะ
เลยแบบเบิ่หมู่ก็เอา
เออไม้แป้นก็ไม้แป้นมันก็โอเคอยู่พี่น้องเนาะมัน โอเคอยู่ไม้แป้นก็ มันก็มันมีตัวไม้แป้นปูไม้แป้นผาไม้แป้นปูพื้นมันก็สิมีสองแบบอะนะ เนาะอิงตามเส้นเพิ่นสิเลื่อยมาไว้ดอกพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่เพิ่นบ่มาซ้ำมื้อนี้เนาะไปล่ะย่างไปเบิ่งไป อืม พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่งชมก็คือเก่าแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีช่างมาก็บ่ได้มีความคืบหน้าหยังได้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าบ่แซนเข้ามาแล้วก็สิ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ทางน้องเตี้ยว่าเพิ่นไปขึ้นหลังคา บ้านน้องส้มโอว่าซั่นนะบ่ได้ตั๋วบ่น้องเตี้ย
อือ
จะบ่ได้ตั๋วว่าบ่
เลย
คักแน่
เลย
เพิ่นบอกว่าซี้คักแน่
เลย
เออ เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เพิ่นเครียดบ่แสนแล้วบ่จัก ฮะเจ้าว่าเพิ่นเครียดว่าแล้วบ่จักอีหล่ะ
บ่จัก
อ่า เห็นว่าว่าเพิ่นเครียดว่าบ่อัน อันนั้นบ่มา มาหาเพิ่นจั่งใดก็มีแต่ช่วงยามค่ำๆเนาะ <laughs> เออก็เลยโอ้ยเพิ่นไป เพิ่นไปเวียกใหม่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าที่โตพี่น้องเอ้ย เนาะ หลังบักใหญ่บักเต อ่าหรือว่าเพิ่นเบิดเครื่องเบิดของบ่หรือว่าหลายๆบุนี่เนาะ อ่าว่าซั่นก็ยังบ่รู้พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ได้แจ้งหยังมาเลย ถ้ามีแต่ถ้าลุ้นเบิ่งหั้นแหละเนาะว่าเพิ่นขาดเดือหยังเพราะว่าเรายังบ่ได้คุยกับช่างหั้นนะพี่น้องเอ้ย อ่า ตอนนี้เพิ่นก็ยังก็ว่าเครื่องอุปกรณ์เพิ่นอยู่พี่ใดล่ะ
อยู่พี่พุ่นคนตีอยู่เทิงพุ่น
เออ
เลื่อยก็อยู่พุ่น
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกเพิ่นไปขึ้นโครงหลังคาอยู่พุ่นน่ะ
เพิ่นบอกเราเด้
เพิ่นบอกเจ้าบ่
เลย
เออ อ่ะเอามาอยู่ห่มพี่ปะ มาก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิซื้อน้ำซื้อหยังแลมาให้น้องเตี้ยพี่น้องเอ้ย นั่งๆน้องเตี้ย เอาเอาอันนั้นมาก็ได้ตัวนั้นตัวนั้นเจ้า นี่พี่น้องเอ้ย เอา หลังบากใหญ่เลยคือน้องเตี้ย มักบ่น้องเตี้ยแบบนี้
เลย
อืมงามเนาะน้องเตี้ยเนาะ อืมพี่น้องเอ้ยหลังจากขึ้นคุ้มขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วก็ งามพี่น้องเอ้ย เนาะมีแต่
ตะกี้ตั้งแต่เสาบ่งาม
เอ่อบ่คือเฮือนบ่ตะกี้
เลย
บัดนี้คือเฮือนแล้วบ่บัดนี้
เลย
เออ งามแล้วบัดนี้เนาะ
เลย
อ่าเฮ็ดหลังคาขึ้นให้งามกว่านี้แหละ
อืม
เก็บได้เท่าไหร่แล้วเงินซื้อหมูน่ะ เอาไว้ให้ค่าช่างก็ซื้อสังกะสีได้บัดนี้ เอาไว้ซื้อสังกะสีเด้อ
พอมันแพงหยังกะสิ
แพงบ่ เท่าใดยังว่าแพง
เงินล้านสามหนึ่ง
อืม มื้อใดสิเข้าโรงเรียน
เดือนนี้แหละเขา
เดือนนี้ได้บ่
โดย
ประมาณมื้อใด
ประมาณ เหลืออีก สิบหกสิบเจ็ดมื้อแหละ
อืม
ประมาณนี้แหละ
ใกล้จะได้เข้าโรงเรียนแล้วซั้นเนาะ ไวอีหลีเนาะ
เขาก็เขายังไม่มีเสื้อ เสื้อขาว สองตัว
ซื้อเอาแหละ
สิ้นฮะ
ซื้อเอาแหละเงินขายหมูน่ะ
บ่
อ้าวเงินบ่หลายหนึ่ง
ฮะ
ว้ายบ่ได้แบบนี้ <laughs> เงินเงินขายหมูบักหลายหนึ่งก็ซื้อเอาแล้ว
เออ
<laughs> เอ่อ ใช้ Facebook จะมีอยู่บ่
มี
ชื่อว่าจั่งใด Facebook เจ้าน่ะ
ชื่อประตูได้
อ้าว คือบ่แม่นชื่อเจ้า
เอาแม่นโทรศัพท์เรา
เออ อ่าๆทาง อ่า เอฟ ซี เพิ่นอยากได้ช่องทางติดต่อเจ้าอยู่อยากโทรมาเล่นนำว่ะ ว่าก็ลืมเลยเลย อ่ามื้อใดก็ลืมมื้อใดก็ลืมเอ้าว่ะ อ่า
เฟซบุ๊กมีอยู่แต่ว่า ชื่อประตูเราบ่แม่นชื่อเรา แต่
เจ้ามันมีโทรศัพท์บ่
ฮะ
ยังน้อยอยู่บ่ทันต้องมีดอกเนาะ
มอพู้นแหละ
อ่า
ประตูว่า แล้วก็มอเลยชื่อให้บ่
<laughs>
ค่าล้านปลาย
อ่า อืมเป็นจั่งใดเนาะ <laughs> แพงนะ อ่าเป็นจั่งใดเนาะ อืม ไผน้องเตี้ยจักบ่
บ่จัก
จักบ่ อืมพี่น้องเอ้ย มาอัปเดตเบิ่ง เรือนเบิ่งชานพี่น้องเอ้ยเนาะทางเรือนน้องเตี้ยเพิ่นบัดนี้ อ่าใหญ่ก่อนจะเอาโทรศัพท์เจ้าน่ะเนาะ
เลย ของมสี่มห้าพู้นแหละ
อืม อืม เรียนอีกจักปี
บ่
เรียนอีกจักปีจั่งสิอั่น จั่งสิได้ขึ้นม.จะอยู่ป.หยัง
ฮะ
จะอยู่ป.หยัง
ปหนึ่ง
โอ้ป.หนึ่งก็จ้ะ <laughs> นึกว่า
จะมาขึ้นกับของปสอง
เออ เออ
ปสอง
ยังอีกโดนอยู่เนาะ
ยังเหลืออีก สี่ปี
เออ
ยังเหลือสี่ปีจากฮอดมหนึ่ง
สี่ปี มหกพู้นแหละ อีกห้าพู้นแหล้ว
หึ อีกสี่
บ่ฮอดปหก มีบ่
อีกสี่แหละ
อีกสี่บ่
เลย
ห้าแล้วก็มรถเนาะ
เลย
อ่าเออเอาก็ลืมแล้วมันลนแล้ว
ห้าแล้วก็มหนึ่งเลยแหละ ขึ้นของปห้าแล้วก็มหนึ่งเลย
<laughs> อ่า โดยโดยพี่น้องเอ้ย
มมหนึ่งไม่ใช่เด็กหน่อย <laughs> นี่แต่
<laughs> บ่ได้บ่ได้มีผู้ใหญ่บ่ส่ำส่ำบะส่ำบ่าวนี่มีบ่
อัน ของมหนึ่งน่ะบ่มี
บ่มีเนาะ
น้อยกว่า
อืม
มีแต่ประมาณ อัน สิบสองสิบสามปีแหละ
เออ
เดี๋ยวนี้นะของมหนึ่ง
โดยโดย อ่ามื้อนี้ก็วันเสาร์พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปถาม
วันเสาร์มื้ออื่นเอื้อยเราบ่ได้ไปการ
อืม อ่าสิไปถามเบิ่ง ไม้อันใดพี่น้องเนาะตอนแรกว่าสิมาถามช่างนะแต่เพิ่นบ่มามื้อนี้
มันไปแล้วสร้าง
ไปจั่งใด สีเรือนแม่ อุตสายังบ่ทันแล้ว
เลย
อ่าสีเรือนแม่อุตสาก็บ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นคือว่าช่างเพิ่นดำนาบ่
พอ
บ่ได้ดำบ่จ๊ะ
สามคนน่ะแล้วแล้ว
อืม
ยังเหลืออยู่ คนหนึ่งดำนา
อืม
สร้างแล้วแล้วสามคน
อืมๆ
ยังเหลือคนหนึ่งคนหนึ่งยังดำนาอยู่
อืม
ช่างยังมาบ่ครบนะยังขาดคนหนึ่ง
อืม ช่างรถเพิ่นก็บ่ได้มาบ่เดี๋ยวนี้
สั่งรถ
เพิ่นดำนาบ่
เลยดำนา
ดำนาเนาะ
เลย
<laughs> อ่าเขาเจ้าสิแล้วบ่แล้วเขาช่างรถเพิ่นกำลังดำนาเนาะ <laughs> เขาเจ้า
เพิ่นสิแล้วอันหนูสิแล้วว่าแล้วเพิ่นยังดำนาอยู่
เออ หมู่สิแล้วบ่แล้วเพิ่นกำลังดำ
เจ้าว่าแล้วก่อนหมู่
<laughs> เออแล้วแล้วบ้านน่ะเนาะ
ว่าจิเตะ
อาจิก็ดำคือกัน
แล้วแหละ
ยัง แล้วแล้วอาจิน่ะ
อ๋อเจ้าก็ว่ายัง
เอาเลย <laughs> ตอบผิดเนาะ <laughs> ตอบผิดเด้อะ
สรุปเจ้าก็ว่าจิตไฟแล้วก่อน
บ่าว
เจ้าแล้วก่อน
เออ
อาจิแล้วตามหลัง
อาจิได้ตามหลัง
น่าจะรักไง
โอ้มันก็หลายอยู่แล้วเนาะ มันน่ะบ่ได้เข้าหลายคือเจ้าแหล้ว เออมันน่ะบ่ได้เข้าหลาย <laughs>
จำเฮาเฮ็ดนาก็ได้เดือน
เจ้าบ่ได้มีนาเนาะ
เดือนละ มีมีนาแม่เฮา
อ่ายังมีนาอยู่เด้แต่ว่าบ่มีนาจ้ะ
มีบ่แม่นนาเฮา นาแม่เฮา
อืม อืมซั่นบ่
เราอัน เราก็เสียใบตาดินตลอดเลย
อื
มาแทกนา
ม อืม
เดือนละล้านจะเสียเงินไปใส่
อื
เดือนหนึ่งล้านหนึ่ง
ม อื
เสียใบตาดิน
ม หาแล้วเนาะ หา หา ขายเครื่องขายของแล้วมาเสีย
บ่เพื่อสิฮอดล้านหนึ่ง
โอ้
เดือนหนึ่งเพื่อสิฮอด ฮอดแต่หกเจ็ดแสนหนึ่ง
อ่าเก็บใหม่อีกเลย
บ่เก็บใหม่บ่แม่นนาเฮานะแม่เฮา
เก็บ อ่า
เราเสียเองแล้วแหละ เฮาบ่เสียนำดอกเฮา
อ่า
บ่เกี่ยวกับเฮา
<laughs> เลย ไปสามพี่น้องให้เนาะ
เดือนหนึ่งเราผากมาสองพันแม่เฮานะ
อืม
บางเดือนก็สองพันห้า เราผากมา พอเราผากมา เสีย ใบตาดินเดือนละล้านเราผากมา
อืม
ถ้าบ่ผากมาก็บ่ได้แหละ สองเดือนนี่ก็สองล้านแหละ จำปาเอิงก็ได้เสียได้เสียหลาย
อืม
บางเดือนได้อันสองเดือนนี่เขาได้ล้านหนึ่งมันสิไปจ่ายแนวใด สองเดือนได้ล้านหนึ่งจักสิจ่ายแนวใด
<laughs> ก็หาขายเครื่องเพิ่มอีกแหละ
พ่อของพ่อมีแต่หมู่แหละ
เบิดยังหมู่เลยอ่ะ
มานำหมู่ บ่จักเลยเผาถ่าน
<laughs>
มีแต่เผาถ่านแหละ
เอาทานบ่เอามาให้บ่เปล่า
ตัดเอา
อ่า ทางเพิ่นก็บ่ได้มามื้อนี้ก็
กกบกหลายเนาะแถวนี้ หลายก็หลายกกบก
เรือนก็
คันบ่มีกกเหี่ยวเนาะ
บ่มีสร้างมามันก็ได้แล้วเนาะน้องเตี้ยเนาะ
หาก่อนน้ำไม้ไปตัดเอา
อ่า
เฮ็ดบังกะโพกดิน เฮามักลิ้นได้บังกะโพกมา
อ่า แม่ตู้เจ้าเก็บเม่นเบิดแล้วเนาะอันนี้ก็
เก็บไปแล้ว
อ่า
เฮาแล้วเก็บกอง
ฟืนไฟก็คือว่าแหละพี่น้องเนาะ
อัน
ต่อนำน้องหมู่ก่อนตอนนี้
อันผู้น้อยนะเก็บชะยายดู แม่นเบิด
อ่าเจ้าพี่น้องเอ้ยนี่ หลังใหญ่คักดีหรอนี่น้องเตี้ยเนาะ อ่า มีแต่ถ้ารุ่นเบิ่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เรือนซานสิแล้วมื้อใดเนาะ ติดตามเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเฮ็ดมื้อใดก็ คือมื้อนี้เพิ่นบ่มาก็ บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
อ่าเฮาก็บ่ตอนแรกนะว่าเขามาน่ะว่าสิซื้อน้ำซื้อหยังให้มาปะไว้ให้เพิ่นนะ
แล้วกลับคืน
<laughs> เอาคืนแล้วปะไว้นี่ก็มันมี น้องหมู่ก็จักไปทางใดเนาะ
น้ำเจ้าก็เอามาไว้ก่อน
อ่า เอาไว้ก่อน
ตั้งแต่ ช้างมาจะบอกบอกแท้
อืม
ช้างมาโทรบอก ต้องเป็นอย่างโทรศัพท์นะ เขาโทรถูกเบอร์จะแล้ว
มันเป็น เบิดเงินบ่จัก
เงินยังบ่หลายนึงนะ
เออ
เติมเทื่อสามแสนเติมรายเดือน
ไปย่างไปรถพู้นไป
เป็นชิเดือนปลายพุ่นแล้วมันได้เบิด นี่มันยังบ่เบิดเดือน เดือนปลายพู้นเบิด ยังบ่เบิดนะยังกินได้คือเก่า
ไอ้ตู้จะบ่เสียหญ้านี่ล่ะ
โดย
ซับหญ้าเบิดแหละเนาะ แปลน
เบิดแล้วพุ่น
แปลนคักอีหลีเนาะ
แถวพุ่นก็เฮาเสียมซับ
เออ
เฮาบ่ได้เคี่ยวไว้แถวพุ่นซับซับซับไว้
กว้างเลยที่น้องเตี้ยนี่พี่น้องเนาะ
ซับไว้ให้มันเหี่ยว
อ๋อโธ่
ในนี่เราอันชวดตักเอา
กว้าง สี่หมื่นได้พี่น้องเนาะ สี่หมื่นนี่กว้าง
ไอ้กี้พุ่นน้อยๆชะอันลงฮอดพุ่น
สิบห้าคูณมันตก
ประตูเขาตักขึ้น
สามสิบพุ่นบ่จักแต่ยี่สิบปลายพุ่นเลยพี่น้องเนาะหลายอะกว้างกว้างกว่าที่เราสิซื้อให้ น้องอันจ้อยอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่าที่อยู่ที่มันคักเนาะ อืม ฮะ ไปจ้ะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าบ่แสนสิได้ร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน จบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อมามื้อนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง อ่าแต่ว่าช่างเพิ่นบ่มาก็แจ้งความคืบหน้าให้เบิ่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะมีแต่ว่าติดตามต่อไป อ่าจั่งใดก็ทางบ่แสนก็สิแจ้งพี่แจ้งน้องเรื่อยๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ ลาพี่น้องไปก่อนเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ย